ในสมัยก่อนหรือไม่ก็ยุคนี้แหละครับ การเล่นอยู่กับเพื่อนในชีวิตจริงเป็นอะไรที่สนุกมากๆ แต่ส่วนมากเขาก็จะเอาสิ่งที่อยู่ในเกม หรือในการ์ตูนไม่ก็อนิเมะกลับมาเล่นในชีวิตจริง ซึ่งระหว่างเล่นกับเพื่อนเราก็เกิดจินตนาการอย่างเช่น ถ้าเราเล่นต่อสู้เราก็จินตนาการว่าไม้บรรทัดที่อยู่ในมือคือดาบ และถ้าเราเล่นเวทมนต์เราก็จะจินตนาการว่ามือเราสามารถปล่อยพลังเวทออกไปได้ ซึ่งเดี๋ยว นายเกริ่นนานเกินไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นรีบเข้าคลิปเลยก่อนที่คนดูจะเบื่อนายอ่ะอ๋อโอเค ไม่ต้องหรอกนะตัวฉัน ฉันหยุดตัวเองได้ แต่นายมาหยุดตอนนี้ฉันก็เลยต้องแถไปก่อน โอเคงั้นเข้าคลิปกันเลย ลำดับที่ 1 เกมการต่อสู้ในรูปแบบต่างๆ แบบสติ๊กแมนในความคิด ในชีวิตจริง การต่อสู้แบบ Minecraft ในความคิด การต่อสู้แบบ Roblox ในความคิด ลำดับที่ 2 เกม Minecraft ในความคิด ความเป็นจริง
คุณได้มายังคุณฟิล
แป๊บหนึ่งคุณไดมอนด์ผมกำลังเตรียมตัวเตรียมใจอยู่ พืช vs ซอมบี้ ในความคิด ความเป็นจริง โอเคครับจานเดีย ผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องหมดภายใน 2 นาทีแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็ ลำดับที่ 4 GTA ในความคิด นี่เจ้า NPC ฉันขอรถนายหน่อย พอดีว่ารถนายสวยโดนใจฉันแล้วก็ไม่ต้องออกมาเองก็ได้ ในความเป็นจริง เอาตามตรงคือผมกับเพื่อนก็ไม่เล่น GTA กันหรอกครับ แค่มันรู้สึกว่ามันคล้ายๆ และก็เหมือนกับ GTA ผมก็เลยเอามาลง แล้วผมก็ไม่รู้อะไรกับ GTA อะไรมาก เพราะฉะนั้นก็ข้ามไปก่อนกัน ลำดับที่ 5 ท้ายสุด Amogus ไม่ Among Us ก็น่าจะใช่ ไม่น่าเชื่อ มีคนตายไปครึ่งลำแล้ว และคนล่าสุดก็คือคุณฟาโรห์ ตอนนี้ผมมีเบาะแสอะไรบางอย่างที่สามารถมัดตัวคนร้ายได้ ประมาณ 2 หรือ 1 คน ผมเห็นว่าสีเขียวกับสีไซแอนกำลังไปกับสีแดง ซึ่งเป็นสีแดงที่อ่อนกว่าสีแดง นั่นคือสีของฟาโรห์นั่นเอง ผมแค่คิดว่าต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆ เพราะเวลาออกมาเนี่ยคุณฟาโรห์หายตัวไปพร้อมกับศพคุณฟาโรห์ เพราะฉะนั้นผมจึงสันนิษฐานได้ว่าคนที่เป็นคนร้ายนะ นั่นคือสีน้ำตาลไงล่ะ ผมคิดว่านะ ในความเป็นจริง
นี่คุณคิดว่าดีแล้วเหรอที่โยนคุณลูกไหนออกไปอะ
อย่างน้อยนะ อย่างน้อยก็ไม่ได้ไปตายที่นอกอวกาศหรืออะไรอย่างนั้นนะเพราะว่ามันขาดอากาศหายใจตายแล้วกว่าจะตายก็คงจะนาน เพราะฉะนั้นมันทรมานนะ และอีกอย่างการตกไปอย่างนี้มันเจ็บน้อยกว่า เพราะฉะนั้นคุณม่อนคุณจง <gasps> หรือว่าคุณม่อนจะเป็น impostor
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราคงชนะกันละ
เดี๋ยว เราเล่นกันขำๆไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องมีมีดจริงด้วยเนี่ย
เอาล่ะ นี่คุณสกายคงเป็นรายต่อไป